สวัสดีสหายสายเมา <laughs> มาวันนี้ เราจะมาทำแกงอ่อมปลาดุกนะครับผมใส่ ไอ้นี้ มีมาเครื่องปรุงเราวัตถุดิบเราอ่ะ ก็จะมีผักชีลาวนะครับอันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับปลาก็ล้างใส่เกลือใส่ น้ำส้มสายชูนะครับให้มันดับคาวนะแล้วก็จะมีผักชีลาวกวางตุ้งนะฮะ แล้วก็ แมงลัก แล้วก็ต้นหอม อันนี้ก็จะเป็นส่วนนี้จะเป็นผักไอ้นี่สะเดาดินนะครับเพิ่มความ เวลากินจะได้คิดถึงบ้านนะฮะออกขมนิดๆบวบ ลูกโดด ตะไคร้พริกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย มา ไปยัง ขั้นตอนแรกนะครับหั่นตะไคร้ก่อนนะฮะ หั่นตะไคร้ แล้วก็เราก็จะมาปั่นนะครับอันนี้เครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นอัตโนมัตินะฮะ สามารถสั่งได้นะครับที่มุม ขวามือนะฮะ กดได้เลย <laughs> สะดวกสบายไม่ต้องตำ มาดู นี่ ดูใบมีดนะคมกริบ ใส่ตะไคร้ก่อนอันนี้เราจะปั่นตะไคร้ก่อนนะ เราปั่นตะไคร้กับพริก ตะไคร้นะ ดู ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับเราใช้แกงมันจะหยาบๆหน่อย นี่เอาประมาณนี้ก็ได้โอเค ต่อด้วยพริกนะฮะ ปั่นพริกเข้าไป ให้ละเอียดไปแล้วก็ เอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยพอ นี่ประมาณนี้ สะดวกสบาย สั่งได้นะครับที่ตะกร้านะฮะ ไปเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมาป๊อป <coughs> มาเลยกินขั้นตอนแรก คั่วดีก่อนนะครับ <coughs> คั่วตะไคร้กับพริกก่อน ให้มันหอมหน่อย โอ้โห เสร็จไปก็ได้เติมน้ำหน่อยนะได้ที่แล้วก็ เกลือสักประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเติมมาอีกนิดนึง กินความอร่อยมาแล้วนะ ชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ไปก่อน ช่วงนี้เราก็ปรุงไปก่อนได้ รสดี น้ำปลาหน่อย อ๋อ
หนึ่ง
มา น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาเลยนะครับ ใส่ไปแล้วห้ามคนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาว เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกรอบนึง น้ำเดือดแล้วแล้วก็ใส่ปลาร้านะครับ เราจะไม่ได้ใส่ทั้งตัวนะครับ ใส่โดยตรงนะ เราจะเอานี้กรองเพื่อเอาก้างมันออกนะครับ เนี่ยเวลากินมันจะ ติดคอ นี่ดู เป็นตัด ปลาร้านัว เดี๋ยวเราก็ต้มไป ให้เนื้อมันละลายนะครับ ต้มไปก่อน นะครับ นะ ช่วงนี้เราก็ตักฟองออกนะครับ ตอนนี้เราใส่ปลาร้าไปเรียบร้อยแล้วละลายหมดแล้ว น้ำเดือดอีกรอบแล้ว ดูความนัวของน้ำมันครับ ดู ดูเลย โอ้โห ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน นะ เราก็ใส่ผักต่างๆนานาเราไปใส่ได้เลยนะครับ บวบก็ใส่ไปเลยลูกโดด ผักพริกสมกี่ขมสะเดาดินใส่ไป อันนี้ใส่เยอะไม่ได้นะครับผม อันนี้เราจะใช้สูตรระบบน้ำคลุกคลิกนะฮะ ไป ใส่ผักช่วงนี้เลย แล้วก็รอมันเดือดก็ปิดฝาใช้ได้ ผักเยอะมาก
โอ้ยนี่น้ำเราน้อยไหมครับเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมันก็ยุบครับ เดี๋ยวยุบลง รอปิดฝา ปั๊บ
รอ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน
ว้า
ช่วย
ว
เป็นไงผักยุบแล้วน่ากิน โอ้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ
ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
อีกามาขนาด ไป เดี๋ยวไปชิมกัน ว้าว มา นี่ แกงปลาดุกนะครับผม เป็นไง ทีเด็ด ร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ มา เป็นไง มา ลองชิม ร้อนๆ เลยครับ อร่อย มันได้ความมันจากปลาดุกนะ ปลาดุกมันจะมัน เนื้อมันจะมันอยู่แล้ว แล้วก็มาตีกับปลาร้า แล้วก็พวกผักต่างๆ นานา ลงตัวดี อร่อย กินกับบวบ ร้อน อร่อยครับ ไป